ไอติมมาใหม่ครับน้องๆวอท็อปเท็น มิ้นคอนเฟกนะครับผมราคาแท่งละ ยี่สิบ บาทที่เซเว่นนะครับผมนี่เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะครับ แกะเลย หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับน้องๆเอากินเลย
รสชาติบอกไม่ถูกแต่มันอร่อยมากเลยเพื่อนๆต้องลองไปซื้อดูนะคะ